ครับ แก่ๆนะครับเนี่ยพ่อปู่นี่กำลังมีความรักเลยครับเนี่ย ขอบคุณครับสำหรับรางวัลนะครับ
ที่ดาวันล้านปู่ ปัจจุบันเวลาล่วงเลยมานานแล้ว สุพระราชสารตาที่ปู่เขียนไปนั้น
มาแล้วครับไปนางข้าวดู
ทำไม ยังไม่มีใครตอบกลับมาสักที ทำไมข่าวข่าวที่ล่าช้าถึงเร็วอย่างนั้น
ถวายบังคมเพคะฟ้าหญิง
เจริญสุขเถอะจ้า
องค์หญิงเพคะแต่วันนี้หม่อมฉันเนี่ยตั้งใจไว้แล้วนะเพคะว่าจะไปเก็บดอกไม้ให้องค์หญิงแต่ว่าพอดีว่าไม่ทันได้เก็บมาเพคะไปเจอผู้หญิงสามคนจะมาเป็นนางข้าหลวงแต่ว่าหม่อมฉันเนี่ยไม่กล้าตัดสินใจเพคะเลยมาถามองค์หญิงก่อนเพคะ
สรุปแล้วไม่ได้ดอกไม้มา
ใช่เพคะ
แต่ไปเจอบุคคลสามคน
ใช่เพคะ
ว่ายังไงเพคะ
ก็ดีนะลูกนะ รกคนดีกว่ารกหญ้าถ้าฉะนั้นมังสุรเดช
พะยะค่ะ
ออกไปต้อนรับแม่นางข้าหลวงมาทั้งสามคนมาขึ้นเฝ้าปู่ได้
แล้วได้กล่าวพะยะค่ะพ่อปู่
อ้าวน้องนุ่นรับรางวัลทางด้านนี้ด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ขอลากันสักนิดหนึ่งนะครับกลับขอบคุณ
ใครมารับ
สำหรับทางด้านรางวัลนะครับที่มอบให้กับน้องนุ่น
สวัสดีค่ะ
หรือน้องเนตรชนกนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
เสี่ยแชมป์คนเดิมใช่ไหมคะ
นี่นางข้าหลวงใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โหย มีมงกุฎด้วย
ค่ะ
ทำไมสวยอย่างนี้ล่ะ
อ๋อพี่ชอบป่ะคะ
ชอบ
ถอด
เฮ้ยเฮ้ยจะทำอะไรเนี่ย
ถอดเลยถอดเลยตรงนี้เลย
จะถอดอะไร
จะถอดเสื้อโชว์เลยไง
อืมไม่ต้องหรอกแค่นี้ก็เซ็กซี่พอแล้ว
จริงเปล่า
จริง
เดี๋ยวมีเพื่อนมาอีก
ๆมีเพื่อน
มี
จัดแจมๆมาเลย
เฮ้ย เพื่อนเพื่อน ไปรับแขก
โต๊ะไหน
โต๊ะพี่แชมป์
อ๋อเฮียแชมป์มาเหรอ
เฮียแชมป์เฮียแชมป์
ขาประจำ มาแล้ว
เดี๋ยวกูจัดให้
อือหือสวัสดีค่ะเฮียแชมป์
แหมคนนี้มองข้างหลังนี่อวบอันจริงๆ
พี่ซาดิสพี่ชอบตีหนู
โอ้โหนี่สักอะไรเนี่ย โอ้โหสักปลาคาร์ฟซะด้วย
สักไว้เผื่อแบบเวลามีเรื่องเวลาไว้ให้มันด่าได้ เอางงมึงไม่เล่นต่อกูจะไปยังไงล่ะ นี่ถามแล้วไม่ไม่ไม่ได้สุดมุกกู
นี่น้อง
ขา
หันหน้าไว้พี่ดูหน่อย
ถ้าเกิดหันหน้าไปแล้วพี่แชมป์ต้องเลือกหนูนะ
เลือกแน่นอนอวบๆอย่างเงี้ย
จริงนะ
จริงๆโอ้ยที่ผาย
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยนี่มันใช่คนปะเนี่ย
คน
คนเหรอเนี่ย
พี่ทำร้ายเด็กอีกแล้ว
มึงดูหน้ามันเนี่ย
เลือกไปอีกคนอีกคนก็ทำร้ายมัน หนูแขนไม่มีแรงเลยโอ้โห
เป็นไรอ่ะ
โดนเฮียแชมป์
ทำไมอ่ะเฮียแชมป์ทำไมอ่ะ
เฮียแชมป์ทำร้ายผู้หญิงอีกแล้ว
ไม่เลิกนิสัยเดิมๆนะ
แล้วเฮียเนี่ย
ก็เข้าไม่ถูกทางอ่ะดูนี่
มึงเข้าไปเลย
เฮียแชมป์บอกเขาชอบคนหวาน
หวานเหรอ
จริง
จะไปโชว์รอยสักเหรอ
สวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับ
หายไปนานนะ
วันนี้ยิ้มหวานนะเนี่ย
พูดอย่างนี้ทุกคนเลยแชมป์อ่ะ ไม่เชื่อหรอก
ไปเชิญด้านใน
ยังไม่นั่งป้ายแดงพี่แชมป์เลยนะ อยากนั่งอ่ะ
ฮะ
อยากนั่งนั่งเฉยๆนะ ได้ไง
เชิญด้านใน
เชิญเลยเหรอ
เชิญ
ยุใจตลอด
เฮ้ยพาเพื่อนเข้าในด้วย
เฮ้ยเข้าข้างใน
ไม่ใช่คนปะวะ
เดี๋ยวหลบไปหน่อยค่ะตอนนี้เพื่อนหนูขยงตีน เดี๋ยวเข้ามา
มาหรือยังจ๊ะ
มาแล้วพ่อปู่
นั่งเลย นั่งเต้
โห พี่หนู หนูคนหลังนะลูก
ไม่คะ
ทีหลังมาแผ่นดินปู่นะลูก
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวอด
ไม่หรอ
พืชพันธุ์ธัญญาหารเมืองปู่สมบูรณ์ดี
ค่ะ
ดูที่นะมานะแท้นะลูกนะ
ทำไมคะ
เอาฮอทดอกย่างกับลูกชิ้นปิ้งมากินซะด้วย
ตายแล้ว สงสัยปู่จะเห็นฉันแล้วล่ะ
เห็นอะไรวะ
เห็นฮอทดอกย่างกับลูกชิ้นปิ้งกู
เอามึงพกมาด้วยเหรอ
เอามามาซื้อมาตอนทางเข้านี่เอง
กูกินลูกดิ
ไม่ได้
กินลูกนึง
ของใครของมันของมึงก็มีก็กินไปสิ
บ้ากูไม่ได้ซื้อ
มึงซื้อมามึงดูดีๆเถอะนะ
พ่อปู่เพคะ ผมฉันก็อยากจะรู้จักว่ามีชื่อว่าอะไรกันบ้างถ้าอย่างนั้นเออขอขอคนนู้นเลย
เอาสิ
เลยเพคะ เออชื่อว่าอะไรล่ะจ๊ะ
หนูเหรอคะ
จ้ะ
หนูเป็นลูกครึ่งค่ะลูกครึ่งไทยอเมริกันมีสองชื่อค่ะ
มีสองชื่อ
ค่ะ
ชื่ออะไรบ้าง
ชื่อไทยหนูชื่อน้ำหวานค่ะ
แล้วชื่ออเมริกันล่ะจ๊ะ
เพลูบอยค่ะ หวานเชียว
เดี๋ยวพี่โน้นนะลูก
จ้ะ
หนู คนหรือเปล่าลูกฮะ
ฮ่าโอ้อยู่ด้วยกันตั้งนานกูยังตกใจมึง
ป้ากูกำลังเล่นกล้องอยู่
ชื่ออะไรลูกฮะ
เจอกูแน่ตากล้องอะคืนนี้
หนูชื่ออะไรลูก
เอาถวายบังคมไปคะ
อืม
เจ้ากระหม่อมฉันเนี่ยเป็นคนในเมืองหลวงต้องชื่อให้มันทันสมัยอยู่ในเมืองหลวงไปคะ
ชื่อในเมืองหลวงด้วย
ใช่ไปคะ
ชื่ออะไรลูกฮะ
ชื่อน้องดาว
ดาว แล้วเมืองเมืองหลวงตรงไหนนะลูก
ดาวคะนองไงไปคะ
ดาวคะนอง
เฮ้ย
อ้าว
มึงว่ามึงว่าปู่ใช่ไหม
ใช่อะไรลูก
ใช่พ่อปู่มินทาไหม
ไปถามพ่อมึงสิ
เออพ่อปู่เพคะรู้ทั้งสองคนแล้วหม่อมฉันก็อยากจะรู้จักคนนี้บ้างเออหน้าเหมือนเจ๊กุลยังไงก็ไม่รู้เพคะ เออคุณป้า เออคุณป้าชื่ออะไรเหรอคะ
แหมถ้าเป็นนางใหม่เรียกจะไม่เสียใจ ทำไมถามทำไม
ชื่ออะไรเหรอคะ
ใบเตย
ไปเตย
ทำไมปู่อยากเป็นตัวนี้ไง
ปู่เป็นนะเต็มกว่านี้อีกนะลูก เออคิดแล้วก็เสียดาย อ้าวเถอะลูกเธอเรียนปู่อยู่ได้ ตามสบายนะลูกนะ ว่าแต่ว่าที่ละวัน
เอา เพคะ เอาล่ะทุกคน เรารู้จักทั้งสามคนแล้วเราจะขอแนะนำตัวเองให้รู้จัก เรามีชื่อว่าธิดาวันเป็นหลานสาวของพ่อปู่มินทาที่นั่งอยู่ตรงนี้จ้ะ
ธิดาวันของผู้มิทา
มินทา
กระหม่อมฉันมาช่อขอจับตัว
เฮ้ย เปิดเผยความ จริงนะครับเจ้าเป็นใครกัน
จับไว้
ทำไมขังข้ามินทาอย่างนี้
กระหม่อมฉันสุรมังช่อ เป็นทหารเอกขององค์กษัตริย์มังสุมา ที่มาวันนี้ต้องการเชิญตัวผู้มิทา พร้อมด้วยองค์ธิดาวันไปแก้ไขตามสารฉบับที่สองนะพระเจ้าค่ะ
ช้าก่อนสุรมังโช ต่างสารฉบับที่สอง สารตราฉบับแรกข้า เป็นคนเขียนไป บัดนี้ข้าจะรอคำตอบการกลับมา แต่สารตราจะมีสอนมาจากไหน
กระหม่อมฉันก็ไม่ทราบได้ แต่ว่ายุติสงครามระหว่างเรา กระหม่อมฉันขอเชิญตัวพระภูมิทากับองค์หญิงที่ราวันไปกับกระหม่อมฉันพุทธเจ้าค่ะ
ได้ ข้าไปได้ แต่จะมีสิ่งใดกันเล่า ที่ค้ำชีวิตเรา และหลานเราที่เราวันเอาไว้ได้
ถ้าพ่อปู่ยอมไปกระหม่อมฉันสุรมังช่อ ขอให้สัจจวาจา หากทั้งสองพระองค์เลือดตกยางออก เพียงแค่มาละวันอิ่มๆกระหม่อมฉันสุรมังช่อถวายหัวให้เลยพุทธเจ้าค่ะ
นี่คือสัจวาจาของเจ้า จันทิรา ในระหว่างที่ปู่ไม่อยู่เมืองนี้ ปู่ขอฝากดูแลแทนไปด้วย อีกไม่กี่เวลาปู่จะกลับมา
เพคะพ่อปู่
เชิญพระเจ้าค่ะพ่อปู่
รักษาพระวรกายด้วยนะเพคะ
เฉยเว้ยไม่งั้นพ่อปู่ตายแน่นั่งลง
เฮ้ยกลับเว้ย
ไปปู เดี๋ยวข้าพเจ้านำทางไปเอง
ชมการแสดงกันต่อพี่
เฮ้ย
นี่
น้อง
ตอนนี้
จะเอาไงต่อพี่
ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในแผนการกูหมดสิ้น ไม่มีใครอยู่ในเมืองนี้ ยังไงกูมังสุรเดช ก็ต้องเป็นเจ้า
เป็นเจ้า
พวกมึงทำความเคารพกูด้วย
โอ้โหพี่ค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย มึงเป็นใครกันวะ
กูเป็นใครไม่สำคัญ แต่ที่สำคัญบอกกูมาว่าไอ้ปู่มินทาที่ไหน
ตอนนี้ปู่มินทาได้พาตัวหญิงลาวัน ไปม่านมันแล้ว
ม่านมันละเล ถ้ารอยไหวปู่มินทาคงจะกลัวความตายมาก จึงได้หนีไปยังม่านมันละเลเอาละ สั่งให้ทหารจำนวนหนึ่ง ล้อมที่เหนียวไว้ โอ้ ถอดออกไม่ดีกว่าหรอวะ ส่วนพวกเราจะเดินทางไปจับตัวปู่มินทาและหญิงที่ลาวัน
อะไรวะ
ช้าก่อนก่อนที่ท่านจะไปเราขออะไรท่านหน่อยจะได้ไหม
สิ่งใดวะ
ถ้าหากแม้ว่าท่านไปในครั้งนี้ ท่านได้เมีย เราขอเมืองท่านจะได้ไหม
ขอแผ่นดินสารวินงั้นเหรอ
ใช่
ไอ้เงาหัวขาด จะพูดสิ่งใดหัดดูเงาหัวตัวมึงเองบ้าง จำไว้ให้ดีนะ หากแม้ว่ากูจับตัวไอ้เท่ามินทาได้เวลาใด กูจะให้เท่ามินทา ตัดสินชะตาชีวิตของมึงจำไว้ด้วย
ตบกูจังเลยนะเดี๋ยวคืนนี้กูเจอมึงที่ร้านคาราโอเกะที่แกนนะกูจะเอาระเบิดไปเฟี้ยงร้านนั้น ไป
ชมการแสดงกันต่อนะครับพี่น้อง